เบิ่ง ตูดมันตันตันจุดดด อันนี้หน่วยใหญ่วะโอ้ จักจะเบิ่ง <laughs> สะใจดีพี่น้องเอ้ยหน่วยมันใหญ่ อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้อง เอาตำบักหุ่งครับพี่น้องฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้กับ หอยโข่ง หอยโข่งใหญ่ มีตัวหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง หัวบักใหญ่ๆเลย <laughs> เนาะแก้มกับอันนี้ผักขาเนี่ยผักบุ้งเนี่ยนะครับหน่อไม้เนี่ยแล้วก็ผักกาดขาว อันนี้เป็นกระเทียมเทียมดองพี่น้องเอามาแก้มน้ำใส่กันเนาะ มามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวาง ตำบักหุ่งแก้มหอยโข่ง ต้ม อืม เอา อุ้ย อืม นี่จังซี่ อืม ถ่ายคือบอกมานำพี่น้อง เอาลงข้างล่าง โอ้ อืม มาพี่น้องมา เป็นพอดีแบบตั้งใดสำนึงพี่น้อง เบิ่ง เอา เอามาดู บ่ออก โอ้ ยังเหลือเด้พี่น้องเพิ่นเอามาขายให้จ่ากวาง เดี๋ยวรอบหน้า จะมาก่อยครับ ปากกว้างๆพี่น้อง ไทยสั่นๆ <laughs> บักหอยอันนี้ ไทยสั่นๆสั่นจุดๆโลดพี่น้อง บ่มีแหลมบ่มี เบิ่ง ตูดมันสั่นสั่นจุดๆโลด อันนี้หน่วยใหญ่บ่เอ้า จักจะเบิ่ง <laughs> สะใจดีพี่น้องเอ้ยหน่วยมันใหญ่ อุ้ย อืม โอ้ออกมาเบิดได้บ้าง มึงดู ได้เบิดได้เบิดเอา ได้เบิด หืม ฮ้อนเอาอยู่พี่น้อง บ่มัน ฝนสิมาอีกหรือบ่ โอ้ มองจากกวางอยู่นี่ เพิ่นเลือกตกได้พี่น้อง นั่งเตี้ยก็ตกตั้งแต่ในไข่แล้วนะ ให้มันบ้านเฮาเอิ้นฝนแลน <laughs> ฝนแลน ตกเป็นบางหม่อง มาน้อง เอาพี่น้องครับ เมนูความแซ่บนะครับสูตรบ้านเฮามันต้องไปอย่างที่แหละมันจังสิไปน้ำกัน บักหอยเนี่ยแล้วก็ตำบักหุ่งเนี่ย บ่สั่นกะก้อย บ่สั่นกะจิ้ม แจ่วซีฟู้ดก็ได้พี่น้อง <laughs> มันต้องไปจังซี่ครับหอย มันจังสิเข้ากันกับตำบักหุ่ง นะครับประกอบกันเมนูแซ่บๆนะครับที่จ่ากวางเอามาฝากพี่ตอนน้องทุกๆมื้อนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับมักกะกดไลค์ถูกใจกะกดแชร์ให้กับจ่ากวางเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ